ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start Smart Key HYUNDAI H-1 นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ATC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ อันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับกรณีที่เราเดินห่างออกจากตัวรถในระยะ 3-5 เมตรนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ มีเสียงสัญญาณ buzzer หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ เดินเข้ามาใกล้นะครับในระยะสัญญาณนะครับ ฟังก์ชัน Auto Pre-Key ที่ร้านจะมีแค่สัญญาณไฟกระพริบ2ครั้งนะครับ เปิดประตูได้เลยนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว 15 วินาทีนะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะครับ พร้อมสัญญาณไฟนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ